ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันมาอย่างยาวนานนะครับกับสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนโค้ชที่ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสนามแรกแล้วเพราะหลายๆคนมองนะครับว่าผลงานของทีมจากการคุมทีมของโค้ชยะมันควรจะต้องดีมากกว่านี้หากมองไปที่ผู้เล่นของไทยแต่ละคนที่ก็ถือได้ว่ามีฝีมือกันทั้งนั้นหลายๆคนก็ออกไปเล่นที่ลีกต่างประเทศและสร้างผลงานเอาไว้มากมายแต่พอกลับมาเล่นในนามทีมชาติผลงานกลับไม่ได้เป็นไปตามที่แฟนๆหวังไว้จนทำให้มีแฟนออกมาเรียกร้องนะครับว่าให้ทางสมาคมเปลี่ยนโค้ชโดยด่วนซึ่งก่อนหน้านี้ทางสมาคมก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าทีมชาติไทยของเราจะมีการเปลี่ยนโค้ชอย่างแน่นอนและล่าสุดทางประธานสมาคมก็ได้มีการออกมาบอกอีกครั้งแล้วนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนโค้ชหลังจบรายการซีวีลีกในสนามที่ 2 นี้แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะให้โค้ชคนไหนเข้ามาคุมทีมอาจจะเป็นโค้ชชาวไทยหรือโค้ชชาวต่างชาติตามที่แฟนๆเรียกร้องก็ได้แต่แฟนๆก็ได้มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าคนที่จะมาคุมทีมต่อน่าจะเป็นโค้ชออสอดีตเฮดโค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีข่าวออกมาตลอดนะครับว่าเจ้าตัวจะหมดวาระในเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งจากข่าวที่มาจากทางสมาคมเองว่ารายการนี้จะเป็นรายการสุดท้ายของโค้ชยะทำให้การแข่งขันซีวีลีกในสนามที่ 2 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้อาจจะเป็นรายการสั่งลาของโค้ชยะก็เป็นได้แล้วเกมนัดสั่งลาก็คือเกมที่ต้องเจอกับเวียดนามในวันที่ 11 สิงหาคมนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการแข่งขันซีวีลีกในสนามที่ 2 นี้ด้วยนั่นก็คือการประกาศรายชื่อนักกีฬาของทีมชาติไทยซึ่งในครั้งนี้ทีมชาติไทยของเราได้ทางด้านของ2วิภาวีกลับมาช่วยทีมอีกครั้งจากที่ก่อนหน้านี้ในสนามแรกที่เวียดนามวิภาวีไม่ได้เดินทางไปทำการแข่งขันกับเพื่อนด้วยเหตุผลก็มาจากการที่เธอต้องไปรายงานตัวกับทีมต้นสังกัดอย่างฮุนไดทีมวอลเลย์บอลหญิงของลีกเกาหลีใต้ในตอนนั้นแฟนๆหลายคนก็รู้สึกเสียดายนะครับที่จะไม่ได้เห็นฟอร์มของวิภาวีในการแข่งขันซีวีลีกครั้งนี้แต่พอประกาศรายชื่อในสนามที่ 2 ออกมาก็ปรากฏว่ามีชื่อของวิภาวีด้วยซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนชาวไทยมีความสุขกันไม่น้อยนะครับแต่ถึงยังไงก็ยังคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าหลังจบรายการซีวีลีกในครั้งนี้ทีมจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างจบจากสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราไปมาต่อที่สถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามกันบ้างหลังจากที่เวียดนามเดินทางมาถึงที่ไทยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมก็ได้มีข่าวมานะครับว่านักกีฬาตัวหลักของทีมอย่างตู้เย็นรู้สึกกดดันอย่างหนักที่ต้องมาทำการแข่งขันที่ไทยถึงขั้นที่เจ้าตัวนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวแต่ล่าสุดก็ได้มีการรายงานออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าในการแข่งขันครั้งนี้ตู้เย็นจะได้เป็นกัปตันทีมจากการที่ผู้เล่นคนสำคัญของทีมอีกหนึ่งคนอย่างโฟทีไม่สามารถเดินทางมาทำการแข่งขันร่วมกับทีมได้ซึ่งการที่ตู้เย็นขึ้นมาเป็นกัปตันแทนโฟทีก็ดูไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะตัวของตู้เย็นเองก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นกำลังหลักของทีมมาโดยตลอดแต่มันก็มีข่าวลือมาเช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้โค้ชของทีมพยายามผลักดันตู้เย็นให้ขึ้นมาแทนโฟทีให้ได้เพราะก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวลือมานะครับว่าโฟทีไม่ค่อยมีความสุขในการเล่นร่วมกับทีมไม่อยากมีส่วนร่วมกับผลงานของทีมในตอนนี้ในตอนที่ทั่วโลกกำลังจับตามองเกี่ยวกับประเด็นของตู้เย็นเพราะเธอกลัวนะครับว่าข่าวลือที่ออกมาจะมีผลกับการออกไปเล่นนอกประเทศของเธอทำให้ในตอนนี้นะครับตู้เย็นกลายเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลต่อทีมพอสมควรจากการขาดหายไปของโฟทีนั่นเองซึ่งถ้าพูดกันตามตรงในยุคที่เวียดนามไม่มีตู้เย็นหรือก็คือในยุคที่เวียดนามยังได้รับการยอมรับอยู่ตอนนั้นผลงานของเวียดนามก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไร แต่พอมาถึงในยุคปัจจุบันที่ตู้เย็นกลายเป็นตัวหลักของทีม ถึงแม้ว่าผลงานของทีมจะดีขึ้นแต่ภาพลักษณ์ของทีมสวนทางอย่างสิ้นเชิง งานนี้ก็ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามเสียงแตกออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งแรกก็ออกมาสนับสนุนตู้เย็นอย่างชัดเจน เพื่อให้ตู้เย็นนำพาเวียดนามทำผลงานแซงเอาชนะไทยให้ได้ เพราะพวกเขามองเห็นถึงศักยภาพของตู้เย็นที่สามารถช่วยยกระดับทีมได้อย่างมหาศาล จะเห็นได้จากผลงานของทีมในสนามแรกที่สามารถสู้กับไทยได้อย่างสูสี แถมยังมีช่วงที่เกือบจะสามารถเอาชนะไทยได้ด้วยซ้ำ แต่แฟนเวียดนามอีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาต่อต้านได้ไม่ยอมรับ เพราะแม้ว่าผลงานของทีมจะดีขึ้นมากขนาดไหน แต่ทีมก็ไม่สามารถหนีพ้นคำครหาจากทั่วโลกได้อยู่ดี ซึ่งถ้าหากมองไปที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามในปัจจุบัน ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเป็นไปตามที่สื่อรายงานจริงๆ คือผลงานของทีมดีขึ้นจริง จากการที่ให้ตู้เย็นมาเป็นตัวหลักของทีมแบบนี้ แต่พอสลับไปที่ผู้เล่นตัวหลักของทีมอีกหนึ่งคนอย่างโฟทีกับเริ่มบทบาทน้อยลง ตอนนี้ก็ขอถอนตัวจากทีมชาติไปแล้ว 2 รายการ เริ่มตั้งแต่รายการฟิวเจอร์สตาร์ที่จีน จนมาถึงรายการซีวีลีกในครั้งนี้ที่โฟทีก็ขอถอนตัวอีก ก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าพอเวียดนามไม่มีโฟทีจะยังสามารถทำผลงานได้ดีเหมือนในสัปดาห์แรกหรือไม่ แล้วจะยังสามารถสู้กับไทยอย่างสูสีเหมือนเดิมอยู่ไหม